ชุมนบขนะเป็นการประชุม ตามวงรอบของการประชุมเรื่องการ ดูแลในเรื่องของเกษตรกรชาวไร่ชาวนานั่นแหละเป็นหลักนะครับก็มีหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนไปอันนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ข้าวเราอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เดินหน้าไปตามนี้แหละนะหลายอย่างก็เป็นความ เดือดร้อนของภาคเกษตรกรเราก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยน อะไรกันบ้างในอนาคตนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหามากมายในเรื่องของการใช้งบประมาณที่มีอยู่จำกัดเหมือนกันนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะ เรื่องอื่นมีอะไรไหม
นายกคะเรื่องจะยุบสภาวันนี้ที่ต้องรอในราชกิจจานายกอยากจะขอบคุณใครไหมคะที่ทำให้อยู่ได้ถึง4 ปีขาดไป2 วันเนี่ย
ก็คงยังไม่พูดอะไรนะ ก็ต้องรอราชกิจจาออกก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันจำเป็นหรือเปล่าต้องพูดอะไรทำนองนั้นน่ะ ทำไม ก็ผมยังเป็นรัฐบาลอยู่เลยเนี่ย
ใช่อะแต่ว่าใน
แล้วจะเลิกกันเป็นรัฐบาลเลยหรือไงมันต้องอยู่กันถึงเมื่อไหร่อย่างเหมือนกันน่ะเขาก็ต้องเป็นรอเลือกตั้งใช่ไหม เราจะตั้งรัฐบาลก็ถ้าทำได้เร็วก็เร็วอ่ะนะ
เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะกกต
ก็คือวันนี้จะออก
มาหารือ
ราชกิจจาจะประกาศในวันนี้ไหมคะท่านคะ
เรื่องของอำนาจครม.
ราชกิจจาจะออกวันนี้ไหมคะ
ก็บอกให้เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ
แต่ขั้นตอนการทูลเกล้านี่ท่านทำไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็คงต้องอย่างนั้นละมั้งเนาะ เป็นนายกก็ต้องทำเองทำก่อนอ่ะ
แต่ว่าขั้นตอนเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้รอแต่ประกาศในราชกิจจา
ก็ร
วันนี้ไหมคะ
อไงรอ
ท้ายในช่วง รัฐบาลอำนาจเต็มยังไงบ้างคะ
ไม่เห็นต้องทิ้งอะไรเลย ก็ทิ้งแต่ฝาก ช่วยกันดำเนินการต่อไปในช่วงการรักษาการให้ดีที่สุดแล้วกัน นะแล้วก็ให้กำลังใจกับรัฐบาลหน้าในการจะทำงานให้มันเข้ากรอบที่เราทำอยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะว่าเป็นการทำเพื่อความมั่นคงยั่งยืนของประเทศเรานะ ในเรื่องด้วยกันนะเราก็ทำมาด้วยกันนะทุกพรรคนั่นแหละ นะที่ผ่านมาก็ทุกพรรคก็ร่วมทำงานมาด้วยกันนโยบายที่ออกไปทั้งหมดที่ทำมา4 ปี ก็เป็นนโยบายที่เห็นชอบร่วมกันในครม.ไม่ใช่หรือใช่ไหมวันนี้ก็ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีไม่ใช่ว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันพูดกันไม่ได้ไม่ถูก เพราะอยู่ในครม.ด้วยกัน
ช่วงรอยต่อของรัฐบาลในการเกียร์ว่างของข้าราชการเนี่ย
ท่านนายกไหวไหมคะว่าการเป็นรัฐบาลรักษาการจะ
ไม่หวั่นหรอกเพราะว่าผมก็กำชับไปแล้วนะแล้วผมก็พยายามไปตรวจไปดูติดตามงานอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ก็คงต้องไปดูให้มากหน่อยเข้าใจไหมเพราะว่าเป็นกังวลตรงนี้เหมือนกันว่าโครงการที่มันติดค้างอยู่มันถึงไหนอะไรยังไงกำชับเข้านั่นแหละเพราะว่าอนุมัติใหม่อะไรมันก็ไม่ได้ตามกติกากกต.เนาะ
พรุ่งนี้เลยค่ะครม.ก็จะชี้แจงเรื่องอำนาจของครม.รักษาการ
พรุ่งนี้วันนี้ก็ไปประชุมกกต.มาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงชี้แจงในครม.เลยจ้ะ
ท่านนายกขาล่าสุดพลเอกประวิตรไปทานข้าวกับท่านอนุทินและท่านศักดิ์สยามได้ตามเรื่องนี้นะเหมือนจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไปทานข้าวด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการจับมือเป็นพันธมิตรทางการเมือง
ก็คุณไปคิดเอาเองหมดนั่นแหละคุณไม่ได้นั่งอยู่เขาคุณก็ไม่รู้เขาพูดอะไรกันผมก็ไม่ทราบ
แล้วท่าน ได้คุยกับท่านประวิตรเรื่องนี้ไหมคะ เรื่องที่เขาทานข้าวกันนะคะ
ทำไมเขาทานข้าวเขาไปไหนก็ต้องคุยด้วยหมดเหรอพี่ไปทำอะไรมาพี่ไปกินข้าวเพราะอะไรพี่กินข้าวกับเขาทำไมผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะจุกจิกแบบนั้นผมไม่ใช่
เพราะว่าคุณอนุทินได้ทานข้าวกับ
เห็นคุณอนุทินบอกว่ามีการจับมือด้วยครับจะมีการจับมือทางร่วมกับท่าน
ก็คุณคิดเราเองผมไม่เห็นรูปเขาจับมือเลยจับเหรอ
ไม่ค่ะคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าได้ไปคุยกับพลเอกประวิตรเรื่องของการเตรียม
เป็นดิว
อ้าวก็เขาก็ท่านคุยกันก็ถามคนพูดคนคุยที่ผมไม่ได้คุยด้วยนี่นะ ก็เท่านั้นแหละ
คือ
จะถามในที่เรื่องที่ผมไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกันแล้วกัน
นายกพร้อมร่วมด้วยได้ไหมคะ
ไม่ทราบอ่ะไม่รู้อ่ะยังไม่เลือกตั้ง
ครับโดยส่วนตัวเชื่อว่าจะได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้งไหมครับโดยส่วนตัว
ผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะผมก็ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ท่านนายกเห็นโพลผลสำรวจโพลนิด้าแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เห็นก็คือเห็นนะ ก็โพลคือโพลโพลคือโพลใช่ไหม แล้วแต่ ว่าอยู่ที่ประชาชนนั่นแหละต้องการอะไรยังไงนะที่มันควรจะถูกต้อง ที่มันควรจะทำให้ประเทศชาติไม่เสียหายนั่นแหละนั่นแหละสำคัญที่สุดของรัฐบาลต่อไป ผมพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ภาพ ท่านนายกภาพจับมือกันของแต่ละพรรคตอนนี้ในส่วนของท่านเองคิดว่าหากได้กลับเข้ามาเนี่ยจะจับมือกับใครเนี่ยวางไว้ยังคะ
ก็ไม่รู้สิยังไม่ทราบเหมือนกันว่าใครจะได้ใช่ไหม แล้วเขาจะจับกับผมเปล่ายังไม่รู้กัน ไม่ใช่ผมอยากจะจับเขาข้างเดียวได้เมื่อไหร่ล่ะ ก็แล้วแต่เอาประเทศชาติมาก่อนกันแล้วกันนะจะทำอะไรก็ตามขอให้นึกถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก
ท่านนายกคะในฐานะที่เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคิดว่าจุดขายของพรรครวมไทยสร้างชาติณเวลานี้คืออะไร
อะไรนะ
จุดขายที่จะไปขายกับประชาชนในพรรคเนี่ยค่ะ
คือผมบอกแล้วไงว่าทุกอย่างเนี่ยก็ให้ดูผลงานการปฏิบัติการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะ ก็ทั้งในส่วนของ ถ้าพูดในส่วนของพรรคเนี่ยมันก็คือพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ก็ลงเลือกตั้งกันทั้งหมดอยู่แล้ววันนี้ก็มีพรรคใหม่ขึ้นมาคือรวมไทยสร้างชาติที่นายกก็เป็น เขาให้เป็นประธานยุทธศาสตร์ซึ่งผมก็เอาแนวทางที่เราขับเคลื่อนกันเนี่ยไปขับเคลื่อนต่อ ใช่ไหมเพื่อไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นคือวิสัยทัศน์ของเรา เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงวิสัยทัศน์ว่าเราต้องการประเทศชาติเราเดินหน้าไปทางไหนนั่นคือคำว่าวิสัยทัศน์ในอนาคต ในประเทศเราจะเป็นประเทศอะไรที่มีรายได้สูงขึ้นไหม เป็นรายได้ที่ เพิ่มขึ้นจาก รายได้ปานกลางอ่ะเป็นระดับสูงได้ไหม ใช่ไหมนั่นคือความมุ่งหมายนั่นคือวิสัยทัศน์ของเรา มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะเราว่านะ ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่งและอยากอยู่กันอย่างพอเพียงและยั่งยืนในอนาคต
นายกก้าวมาค่อนทางแล้วคิดว่าไม่ได้เลือกทางผิดใช่ไหมคะที่
อะไรนะ
ก้าวสู่สนามการเมือง
อะไรนะ
การที่นายกเดินมาวันนี้ค่อนทางแล้วคิดว่าไม่ได้ตัดสินใจผิดในการที่เลือกเส้นทางแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือ มันถามไม่งั้นไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าตัดสินใจผิดหรือถูก ผมก็พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะ
รอดูผลเลือกตั้ง
ก็ต้องผลเลือกตั้งออกมาก็ตามนั้นน่ะก็ประชาชนต้องการยังไงก็อย่างนั้นแหละ นะ
ท่านนายกค่ะ
ท่านนายกจะลงปาร์ตี้ลิสต์จะลงสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วยไหมคะ
birthday ล่วงหน้าอยากได้ของขวัญชิ้นไหน
พอละไม่ตอบแล้วการเมืองนั้นเลย
ท่านนายก birthday ล่วงหน้าอยากได้ของขวัญชิ้นไหนเป็น
ก็ขอให้ประชาชนมีความสุขไม่แตกแยกไม่แบ่งแยกกัน รักสามัคคี รักษาสามสถาบันของเราให้ได้แล้วกันฝากไว้แค่นั้นนะ
ท่านค่ะมีคำพูดทำนองว่ากับพลเอกประวิตรว่าหากใครได้มากกว่าก็เป็นนายกไปอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้ยินเนี่ยก็ท่านไม่ได้พูดกับผมเลย มันได้ยินก็ไปถามท่าน โอเคนะ ผมไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์สักเหตุการณ์นึงก็ถามผมผมไม่รู้ และผมไม่ได้สนใจจะอ่านด้วย ขอบคุณนะ
ท่านคะท่านได้ข่าวเกี่ยวกับธนาคารสวิสไหมคะ
ท่านนายกค่ะถ้ามีพระราชกฤษฎีกาแล้วจะแถลงข่าวด้วยตนเองไหมคะ
เรามีปัญหาไหมล่ะ
ไม่ยังไม่มีอะค่ะ
ไม่มีแล้วจะไปอะไรล่ะแสดงว่าอะไรล่ะ
มันจะมาพัวพันอะไรเกี่ยวข้องกับทางเราไหมคะ
ก็เราทำวันนี้เราทำได้วันนี้มันทำได้ดีป่ะล่ะ
ค่ะ
เราล้มเหมือนเขาไหม
ไม่ล้มค่ะ
เราไม่ล้มก็แสดงว่าเราทำดีอยู่อ่ะ ก็ต้องระมัดระวังอยู่ไงก็ต้องระมัดระวังนะนี่คือธนาคารประเทศไทยกระทรวงคลังรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ติดตามแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องนี้มาตลอดนะ
คิดว่าไม่ ค่ะ ค่ะ
ทำให้วันนี้เราไม่เป็นแบบเขาไง
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะลุกลามบานปลายไหมแต่สถานการณ์ทางการเงินของเรามันแข็งแกร่ง
ค่ะ
ตามคำพูดผมไว้แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจสำนักข่าว INN นะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ก็เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าวันนี้ค่ะก็จะมีราชกิจจานุเบกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะคะ ขออภัยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของกฤษฎีกาการยุบสภานะคะที่จะออกมาในวันนี้ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์นะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกยังคงบอกว่าให้รอนะคะให้รอ ราชกิจจาออกก่อนนะคะแต่ว่า จะเป็นช่วงเวลาไหนก็คงต้องรอกันต่อไปนะคะว่าจะออกในช่วงไหน ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ในตอนนี้นะคะ ส่วน ในประเด็นเกี่ยวเรื่องของพรรคต่างๆนะคะมีการดิวกันในการจับมือร่วมรัฐบาลนะคะแล้วก็ล่าสุดเราก็จะเห็นภาพที่นายอนุทินพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรวมไปถึงนายธาดาไทยเศรษฐ์นะคะแกนนำของพรรค ภูมิใจไทยนะคะที่มีภาพไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันกับพลเอกประวิตรนะคะแล้วก็ทางคุณอนุทินเองก็ได้มีการยอมรับว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขใน หลังการเลือกตั้งนะคะซึ่งในประเด็นนี้ทางนายกรัฐมนตรีเองบอกว่าตนเองไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปคุยด้วยไม่ได้ทราบในเรื่องนี้แล้วก็ พลเอกประวิตรก็ ไม่ได้พูดเรื่องนี้กับตนเองและตนเองก็ไม่ได้ถามพลเอกประวิตรนะคะ ค่ะและก็ ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่ทางนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดนะคะ
ท้ายใหม่ พ่อที่พี่พิมพ์ไว้มัน
ค่ะ แล้วนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็บอกนะคะว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นนะคะว่าหลังจากที่รัฐบาลเป็นรักษาการแล้วหลังจากที่มีการยุบสภาแล้วข้าราชการจะเกียวว่างแล้วก็ยัง ไม่ตอบอีกนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า คิดว่าตนเองจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า ยังไม่ได้คิดในตรงนั้นนะคะก็ไม่ได้คิดนะคะเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะตอบได้ในเรื่องนี้ซึ่งทาง นายกรัฐมนตรีเองค่ะวันนี้ถ้าจากสีหน้าท่าทางของทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ที่ได้มีการตอบเกี่ยวกับ ประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการเมืองแล้วก็โดยวันนี้หลักๆเองสื่อมวลชนก็จับจ้องไปเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการเมืองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเลือกตั้งที่หลายพรรคการเมืองนะคะขณะนี้ก็มีการดีลกันในการเรื่อง ทำงานร่วมรัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะคะซึ่งในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรคใดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วส่วนจุดขายของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะคะอยู่ที่ไหนสื่อมวลชนเองก็ได้มีการสอบถามนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกนะคะจุดขายของพรรครวมไทยสร้างชาติที่นายกรัฐมนตรีได้มีการพูดมาตลอดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผลงานรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเรื่องของการตัดสินใจพลาดที่มาลง สนามการเมืองหรือไม่เป็นการตัดสินใจที่พลาดหรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ตอบไม่ได้นะคะและส่วนประเด็นที่เป็นของขวัญวันเกิดนะคะว่านายกรัฐมนตรีอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดซึ่งก็บอกว่าอยากให้ประชาชนนะคะไม่มีความแตกแยกค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นการแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะที่สื่อมวลชนจำนวนมากก็มาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวนะคะแล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์กับทางกกต.ด้วยนะคะซึ่งทางกกต.นะคะได้เข้ามาหารือกับรัฐบาลค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะทางกกต.เองก็มีการนัดนะคะ นัดประชุมกกต.ชุดใหญ่นะคะเพื่อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของวันเลือกตั้งที่ชัดเจนนะคะต้องรอดูว่าจะเป็นวันที่7หรือ14พฤษภาคมแล้วก็รวมไปถึงการเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตทั้ง400เขตด้วยค่ะและหลังจากนี้นะคะในส่วนของขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อค่ะซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมค่ะช่วยติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด See First นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมและฟังข่าวสารจากเพจสำนักข่าว INN ด้วยค่ะดิฉันน้ำอ้อยขอเขียนกลางผู้สื่อข่าวสำนักข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะสวัสดีค่ะ